สวัสดีครับ <coughs> พบกันอีกแล้วนะครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ผู้ร่วมกิจกรรม Padoongdet B หนึ่งห้าศูนย์ เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ ตรงกับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ <coughs> วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบหก ที่ข้าพเจ้าสิบเอก Padoongdet บุญสวัสดิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇetaramaṇo dāni pāramīhi ca dissati yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasasīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya นะเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมานัสสิสุทธปัสสะทธานังปุญญติกานามัสมุตตมะปุญญนภูมังทุกขาปมุจจนมุขสรนังกตานังปุจเรสุปรมังภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมละโสธนาสิทธิยาจะสะโตหิอัฏฐกุสเลอุปเสวนียัง ปาเนหิจะปิสรนังคมนียเมวตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รตินทิวังอนันเนสุนมัสสมานาปุเจมาจาปิสสตังสุปสนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจัปุญญนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุตเตเชนะตัสสะจัสสาปิสุวัติโหตุโยเจทัตธรรมวินัยมหิปมาณพุโต โลกุตระพิสมโยนิยโตสุโปจังตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลปกัตโทสมังวพุทโธสุขโตวิมุตตมรสปสาวินิโมจยันโตปเปสิขิมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิรสานามามิโลกัสนทันจะวินายกันจตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสตุทเสติโลกัสสวิสุทธิมัคคังนิยยานิโกธัมมทรสธาริสตวโหสันติกโรสุจิโนธัมมังวรันตังสิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทหังตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปปุปกิเลสเจตสันโตสยังสันตินิโยชโกจา สวคตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสิลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธัมมัสสะสวคตเสวตินิทานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุสะวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมอมตยรัตสลัตนัตตยสสะทุกังนโมอมกติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินโมกรปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานโมกรนุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกรสเตชินวิธิมิโหมิเตชวา สิบสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหัตตภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะระหันเตทัสสะหิโลกธาตุหิเทวตายิปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหัตตภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะรันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตายิปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจยนุนัมมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกบยมะอุปสังกเมตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปเสยมติ อัตโคตาเทวตาสยตปินะมะภลวะปุริโสสมันจิตังวะพังปุสาเรยปุสาริตังวะพังสมินเจยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุนทรหิตภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทังสุเอกะเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิมหาสมโยปวรัสมิงเทวกายสมคตาอาคตมะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนจุกมะกังสุสารติวเนตานิขเหตวะอินทริยานิรคันติปันทิตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิ เจตวาคีลังเชตวาปลิคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชเตจรันติสุทาวิมลาจกุมตาสุทันตาสุสุนาคเตตะโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังวาริปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุมันเตสิยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญญยปิเตภิกขเวหิสุงติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุง สยทัพพิเมหังเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยทัพพิเมหังเอตระอจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิสสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัสสตุกังมนสิกโรธปสิสามิติเอวเมนเตติโกเตภิกขุ ภควโตปัจจสสุงภควาเอตถาวจะ สีโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมัยตปุถุสิหวสาลิล นาโลมหังสาวิสัมปุโนตตมนัสสะสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิยโยปัญสเตยตวะบเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสทาสวเกสสเนรเตเทวกายาภิกนเตวิชนทาภิกวเตจะตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยนังอมนุสานัสสนังอเปเกสตมัตตคุงสัสสังอัตสตริงสตังเอเกสสนังอมนุสานัมัตสุงอเปเกนะตมัตตคุงทิสาสภาบุตาหุงตัญญสพังอภิญญายวกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสุทาสวเกสสเนรเต เทวกายาภิกนเตวิชานะภิกขโวเยวหังกิตยิสามิจิราหินุปปโสสตสหัสสาวยคาภุมากปิลวัตวายดิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสินุโมตมานาภิกมุมภิกุนังสมิติงวานังชัสหสายมาวตายคานานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมทัมมนาภิกขมุมภิกุนังสมิติงวานังสตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทัมมนาภิกขมุมภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสลัสสหัสสายคานานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทัมมนาภิกขมุมภิกุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัจจสตายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทัมมนาภิกขมุมภิกุนังสมิติงวานังกุมพิโรรายคาหิโกเวปุลสนิเวสนังปิยโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยรูปาสติกุมพิโรรชคาหิโกสุปคาสมิติงวานังปริมันจติสังราชาตตระโทปัสสตติ กันทพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภาวนทนมามพลายทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกมุมภิกุนังสมิติงวานังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสะสติกุมันนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภาวนทนมามพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมธัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจจิมันตติสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาวะนะนามา มะพลายติมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมธัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสะสติยคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาวะนะนามา มะพลายติมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมธัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัติสังตตระโตตะกิเนนะวิรุณโกปจิเมนะวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตตัลลมนาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายวิโนทัสสะกุญจนิกสัทธามายกุเตนตุเวเตนตุวิภูจวิภูโตสัจจันทโนกัมมเสโทจกินุคันดุนิคันดุจปนาโทอุปมัญโยจเทวสโตจมัตตลิจิตเสโนจคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโคเจวติมพรุสิวยจัสสายเต เอเตจันเยจราชโนคันธปาสาราชุปิโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังทาคุณภาสานาคาเวสาลาสัตจักกกัมพลสตราคูปยคาสายติพิยมุนาตตรธาจะอคุนาคายสัสสิโนเอรวโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัจจปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนมังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตขิมมะกาสิพุทโธสนะหิวจาหิปวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุตัง ชิตวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตปตโรวสวสเตติมันโตยสัสสิโนกาลกันจมหาปิสมาสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิตติจปหาราโทนโมจิสาสตันจปลิพุทธนังสเพวิโรจนนามกาสนัยยตวะปลิงเสนังราบุธมุปะขมุสมยุทานิปตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณเทวาสุมุจยสสะสเมตตากรุณากยิกาคุเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสถากยสเพนะนตวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังเวนดุจะเทวาสาลีจะสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมกุปรกิตตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมกุปรกิตตานคตานิปุรกิตวาคูมันทวลากวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปริตโตทัสสิเตทัสถากยสเพนะนตวันนิโนอิติมันโตจิติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง อัฏฐคูสัพพุเทวาชลมกิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุปนิพสิโนวรุณาสัทธมาจจุตาจะอเนจกาสุเลยโรจิราคูคูวสวเนสิโนทัสสิเตทัสถากยสเพนะนตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมณมหาสมณมนุสามนุสุตตมากิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทักขุอรโยเทวาเยจโลตวาสิโนปรคมาปรคาคุเทวายสัสสิโนทัสสเตทัสสากายสเพนะตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง สุกากรุมาอรุณาคูเอคณสาสาอุตเตไขห้าปะมุขาคุเทวาวิจักขนาสัตมตหารคจามิสกายสัสสิโนธนยังอาคาปจุโนโยติสาภิวสติทัสสเตทัสสากายสเพนะตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง เขมิยาตุสิตายมกัตตกาจยสัสสิโนลัมพิตกาลมเสธาจุตินามาจะอสวานิมนรติโนโคทาคุปรณิมิตาทัสสเตทัสถากายสเพนะตวันโนอิติมันโตจุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนมัตตมนะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนะนัตตวันนิโนอมนวายนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสัพพุทธชาติมัคคิลังโอคตินัมมนาสวังตะกิมขตรังนาคังอาจันทังวะสิตาติตังสุปรมาปรมัตโตจปุตตาติมโตสนังโกมาโรติโสจะโสปะคัสมิติวนังสัสพระมโลกนังมาปรมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมะกโยยสสิโส ทัสเสทะอิสระคุปเจกวัสวัติโนเตสัญจมัจจโตคาริโตปริวาริโตเตจะสเปปิกเตสินตเจวิสพระมกิมรสินาภิกมิปัสสกานาสมันทิยังอิทคนาตปันทธราเกนปันธมัตตุโวสมันตไปรวาเรธรรมวมุญจิตโกจินังอิติธรรมะเสโนกันหาเสนังอภิสยิปตินาตละมหัจสรังกตวานภิระวังยถาปหุสโกเมโคตนายันโตสวิชิโก ตถาสุปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสทาสวเกสสเนรเตมารเสนาภิกันเตวิชานาถาภิกโว เตจาตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตราคีปกมุงในสังโลมันปิอินชยุงสเพวิชิตสังฆมาพยติตายสัสสิโนโมตันติสัพพุเตสวกเตชเนสุตตติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาตสมปณิทิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสังโฆนาคุลาจกมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยตกานันจะสังฆโหนาวชานิกมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมปมโทจะธัมเมสุตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตกะเลนะธัมมสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะสุวัจจสตาสมนานันจะทัสนังกะเลนะธัมมสากชาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริงจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยสนกัมปติอโศกังวิเรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตทิสานิกตวานะสัพพธัมปราชิตาสัพพทาสุทิงันชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิธัมปิพุเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวัณณยีสุจิงสมาธิมนันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังวสทาจตาริตาหิยุคานิโหนติเตทกินายาสุขตัสสะสวกายเตสุตินันนิมาภลานิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสะตเนนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถามุตตานิพุติงพุญชมานาอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุขีนังปุรานังนวังนันทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนปีชาวิรุณิสันธานิปันติทิรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสังสวกัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันจัสสะโพสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูภาสิตมิทังเทนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทาตุเมมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตะเกเหตุมานายคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภัพพรุปตายามาสมโนโนคารุยธาตุเมตนาวาชเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวจาอิเมธัมมาวิญญูคราหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตตุเมเหปชาเหยถา ยถาตุเมตนาวาชเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตรอุปนียติชีวิตธรรมปมายุงชรูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนียติชีวิตธรรมปมายังชรูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทจิตสะตันตัสสะเพตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขจติธัมมจารี สัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายปัสสติธนิปินตติทุกเขสมโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติธนิปินตติทุกเขสมโกวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติธนิปินตติทุกเขสมโกวิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกัจฉาดกอปันนกัตถานาเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวิตังคันเหยาปันนกังบาหุงเวสรนังยันติปปพตานิวานานิจะอารมรุขเจตยานิมนุสาภยตจิตานิตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคมัสสพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริ อริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยัญจะอัตถังขิกังทุกขุปัสสมะคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคมัสสพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวะขเมยนะปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถติตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธัมมังตถตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุปโรหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุไปพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมัตตปิงอโหรตมตันทิตังตังเวปเตกระโตติสันโตจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตายุชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกัน ตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ